เข้าสู่วันที่ 4 ที่เปิดให้เหล่าศิษยานุศิษย์และประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธาได้เข้าสักการะสรีระสังขารของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธภายในศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งก็มีประชาชนมารอตั้งแต่ช่วงเช้านะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่มาร่วมงานและยังมุ่งเน้นการป้องกันเหล่ามิจฉาชีพที่อาจแฝงตัวเข้ามาในพื้นที่ครับ เหล่าศิษยานุศิษย์และประชาชนจากทั่วทุกสารทิศยังคงเดินทางเพื่อเข้าสักการะสรีระสังขารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 นะครับโดยมีประชาชนผู้เลื่อมใสศรัทธาต่างเดินทางกันมารอตั้งแต่ช่วงเช้าและทยอยเข้ากราบสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อคูณกันอย่างต่อเนื่องครับซึ่งก็ทำให้ภายในศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาเพื่อกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณและเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลในเวลา 11 นาฬิกาโดยวันนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองก็ได้มีการจัดทำโปสการ์ดรูปหลวงพ่อคูณเพื่อเป็นที่ระลึกให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีจำนวนกว่า 100,000 ฉบับครับ ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ได้เดินทางมาเคารพสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณและเป็นประธานทอดผ้าบังสกุลโดยพระสงฆ์จากวัดหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนำสวดมาติกาบังสกุลท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีมากกว่า 5,000 คนพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความปลอดภัยก็ได้มีการประชุมร่วมกันตั้งแต่ช่วงเช้าครับเพื่อเป็นการเพิ่มความเข้มงวดในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศโดยได้มีการกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบมากกว่า 200 นายรอบบริเวณพื้นที่จัดงานและยังคงเน้นหนักในเรื่องของการป้องกันมิจฉาชีพที่อาจแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุรวมทั้งการห้ามไม่ให้มีการวางขายวัตถุมงคลและการเรี่ยไรในรูปแบบต่างๆภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ยังได้มีการจัดเตรียมพื้นที่ในการจอดรถและอำนวยความสะดวกในด้านการจราจรให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณตลอดทั้งวันนี้ครับ
ตอนนี้เราก็ เตรียมพร้อมนะในส่วนที่รถบัสถ้ามากันเยอะๆเราก็ให้ไปจอดที่อุทยานเกษตรนะตอนนี้เราก็วางแผนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคิดว่าในส่วนนี้น่าจะรองรับประชาชนที่จะมาเข้าร่วม ในการทำบุญร่วมกับ หลวงตานะฮะร่วมกับหลวงพ่อคูณนะครับคิดว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับทางมหาลัยยืนยันว่า ทุกท่านที่มาปลอดภัยแน่นอนนะครับ
และจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศยังคงมาเข้ากราบสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยตลอดทั้งวันนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนเข้ามามากกว่า 100,000 คนและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดณหอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นช่วงนี้กลับไปติดตามรับชมรายการปกติจากทางสถานีครับ
ซ้ายขวามือของท่านนะครับ